ต่อจากนี้เป็นการแสดงถวายพ่อตาที่เขาเรียกว่านั่งพิธีกรรม หรือนั่งแก่เลยแก่บนครับ เราจะจับ เราจะเอาเรื่องรามเกียรติ์ จับเอาต้นเทพระราม มาบำเพ็ญเพียรตบะครบ สิบสี่ปีตามพระบัญชาของเสด็จพ่อ อยู่ในกลางป่าดง ชื่อเพศบรรพชิตไกลๆพระฤาษี การมาในครั้งนี้ ที่ดาคู่ชีวิตก็อ้อนวอนขอติดตามพระองค์มาด้วย พร้อมไปด้วยพระศรีอนุชาพระหลัก มีความจงรักภักดีต่อพระเชษฐาเป็นอย่างยิ่ง ก็จึงขอเสด็จพ่อเสด็จแม่ติดตามพระเชษฐาพระรามมาด้วย ขณะนี้พระรามกับสีดานั่งอยู่ที่อาสม ที่ตำหนักปฏิบัติธรรม เมื่อเช้านี้เอง แม่สีดา ไปทรงสนาม สาส่งพระวรกายกันเห็นกวางทอง รุ่นนุ่มตัวเล็กๆคนเป็นทองพ้องนำไปโทบานารัก เกิดความคันไตล่มไหล ที่จริงกวางนั้นเป็นกวางจำแลงจากยักษ์นารี จากบัญชาของทศกัณฐ์เพื่อลอกหล่อนายนางล่มไหลต่างๆในขณะนี้ สีดากำลังอ้อนวอนให้พระรามไปตามกวางให้นาง เขาเรียกตอนการแสดงตอนนี้ในรามเกียรติ์ว่าตอนพระรามตามกวางนั่นเอง ขออนุญาตผู้รอชมภาคบันเทิงสักครู่นะครับ ว่าโอ้ โอ้ ว่าจะสาธุ ยก นิทานลา เกียรติสาธุยกนิทานรามเกียรติ์โบราณกาล สนองทานในทัศนา ตนนี้กลางป่าดงใหญ่ บำเพ็ญพระภาวนาอยู่ป่าไพรเมื่อเช้าเย้ยสีดานาง แม่ไปพบกวางทอง คนเป็นทองพร้อมผักนารักใคร น้องอยากได้ เหมือน อยากได้เป็นเจ้าของ รักงานสัตว์ที่ต้องจับกวางแน่นองบอกเนื้อทองสีดา แม่นายเอ๋ย นอกจากดาวเดือนและยอดซอยที่พี่ซอยไม่ได้นี่นอกนั้นได้ ไม่ว่าน้องอยากจะได้เลย บอกสิดางามสับว่าพี่จะไปจับกวางเพลยแต่ยศเยยต้องสัญญา อย่าออกนอกศาลา หน้าเยย เธอต้องสัญญากับฉันนะ ว่าเธอจะไม่ออกนอกชายคาอาสมหลังนี้เป็นอันขาด อันตรายรอบตัว เพคะเจ้าพี่ น้องสัญญาจากเจ้าพี่ สั่งเลวเลยก็ยังกระสั่งลาว เพราะเป็นห่วงเมียสาว เธอนักหนา ยังไม่ไปยังห่วงเยยแม่สีดาจึงเรียกสีนุชา พระลักชาย ละเอ้ย ถวายบังคมพระเจ้าข้าเสด็จพี่ ฉันจะไปตามกวาง ให้กับพี่สีดาเขา เธอดูแลสีดา อย่าให้นางไปใดเป็นอันขาดนะ ฉันเป็นห่วงเขามาก พระเจ้าข้าเจ้าพี่ ต้องจะอยู่เฝ้าดูแลเสด็จพี่นางสีดา ด้วยชีวิตพะยะค่ะขอบใจ สั่งเลวไปก็ยังสั่งลาวยังกำชับกับน้องบ่าว หลักเออหนึ่งเจ้าอย่าเลวเลย เลวพระรามตนนั้นก็ดันพระติดตามไป ห้ากวางกลางดงโดน ควายพระลักษวามีผักเสด็จตีไม่ได้นี่ไปกันเลย ไม่อ้างไกล ปีสมอน เพราะเคารพพระเชษฐานุดบิดโดนความบังโอนสีดา ไม่คลาดสายตาเลย แต่เลวเสียงพระราม ครั้งควรโรงเสียงดังกง ธนาลีมีตนนี้พระลักเอ้ย ช่วยด้วย ลักเอ้ย ลักช่วยพี่ด้วย
รักเธอไม่ได้ยินเหรอ องค์พี่กำลังรับอันตรายไว้เจ็บปวดเรียกร้องให้เธอช่วย
คนละศึกคนละเสือแก้วตาอย่าเชื่อเล่ห์กลของคนสมัยนี้มากนัก เสด็จพระเชษฐาเป็นผู้ชำนิชำนาญทุกสิ่งทุกประการบนโลกใบนี้พระเชษฐาไม่พ่ายแพ้แก่ใคร
กำหนดแน่ได้ยังไง
ลักเอ้ย โอ้ยไม่ดู ฉันไม่ได้ยินเลยล่ะ
เธอไม่รักพี่เธอเหรอ ไปช่วยองค์พี่ ถ้าเธอไม่ไปพี่จะไป
อย่าอย่าอย่านะ เสด็จพี่นาง เสด็จพี่นางอยู่ในอาสมหลังนี้ ฉันจะไปตามหาพระเชษฐาเอง แล้วพี่นางอย่าออกนอกชายคาอาสมศาลาหลังนี้เป็นอันขาดนะ สัญญากับน้องก่อนนะ
จ้าพี่จะไม่ออกนอกชายคาอาสม
สั่งพี่พายถึงสัญญา ว่าจะไม่ออกนอกชายคาภาษาเลยแต่ก็ยังคงใจ ในปัญหา ก่อนจากไปจึงหลายเวทวิทยา ลอมซาลาด้วยฤทธิ์แรง เรียกว่ากำแพงอัคคี ณลอมโมลอมลอมด้วยควยปะเลยกัน ให้เป็นมนต์สำคัญ กันอีกที ให้ข้ามาควยจะไม่ตายทันที เสร็จแล้วพาคอยติดตามชายผีเจ้าที่ไพร แต่ที่ได้รอยสั่งแม่นำคอยยอดสาย นักทันในวันไหว นั่งไม่ติดคิดกลุ่มห่วงไว้ใจเยอะเยอะสีดา ห่วงแต่สามี ในตอนนั้นทศกัณฐ์ไม่ทันชากูจะรักสีดา เหตุไหนไปกรุงศรี <laughs> ไอ้รามหน้างู กูให้มารีบแปลงร่างเป็นกวางรอมึง <laughs> และกูเรียนเสียงมึงจนเมียมึงเชื่อกู <laughs> งามหนักน่ารัก เป็นที่สุดจะพานุ ไปเสน่หา เอ้ยเอ้ยที่พระราชจะตาย แต่ทศกัณฐ์มันปัญญาปรีชาชาญ ไม่ท่าท่องโจมทะยาน มันเชี่ยวชาญด้วยปัญญาปมาโทมัตุโนปะทังความประมาทไม่ว่างสิ้นสังขาร คอยเท้าแย่ไปดังนี้ควยก็ติดเท้าเข้ามาล่า เอ้ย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  เกือบไปแล้วแค่ปลายหัวไม่โป่ง ถ้าคาถาโถมก็ไปควายตรงไม้ข้าเป็นจุน แต่ข้าไม่ตายหรอก ข้าไม่มีหัวใจในตัว นี่จะทำชะไหนจะได้ยังไงสิดาถ้าข้าวไป ควยไม้ข้า จะคิดท่าทางเลย ไอ้มารันมันสมอง มันว่องไว กลับกาไม่เป็นพระธุดงค์ผู้ทรงฌาน เมื่อเรามาบิณฑบาตในยามเช้าที่ดาเศร้าหันหลังหาย เอ่ยอยู่ภายในสถาน เธอไม่เห็น ปล่อยให้พระยืนตั้งนาน พอลุ่งทางจึงเสแสง แกล้งแอมเอ่ย ไหวเอาเนี่ยกู ไม่ใช่เหมือนพระวัดคุณทิ้ง ยืนเมื่อยข้าใจโอ้ยังจะงานไม่ลงไง อ๋อ พระคุณเจ้าผู้เจริญ เป็นปีแล้วไม่เคยมีพระมาโปรดถึงอาสม นิมนต์รอเจ้าค่ะ ข้าวในครัวตักข้าวสาลีใส่ในขัน สีดาควันได้ทำทาน ในวันนี้มาสิ รู้สึกมีความสุข อาสีดานารีจะได้สร้างบารมี หลายทาง นั่งเขาเข้าแล้วทูลหัว ข้าวสาลี ในตอนนี้ นุชนะแม่มาท่าน แต่คำสั่งสามีและสีนุชา ตอนนั้นหรือมีดวงมันแก่ตาว่านยังจดจำ คำสามี แม่ออกนอกชายคาพระอาสมตาคมจำได้ อย่างทวนที่ จึงอาราธนานิมนต์พระโยคีข้ามาที่ศาลา อย่าเกรงใจ กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า เข้ามาในศาลาอาสมเถิดเจ้าค่ะอย่าได้เคราโปรดเกรงใจเลย เจริญพรสีกา อาตมา อธิษฐานทุดงควัต ถือรุกขมูล รุกขาโตโคนไม้เป็นกิจเป็นนิจสิน เมื่ออธิษฐานจิตธุดงควัตรแล้วไม่สามารถที่จะเข้าอาวาสอา ชายคาอาวาสวัดหรือชายคาของคฤหัสถ์ วัดหนึ่งบ้านใดได้เลย เจริญพร
สาธุ พระภิกษุผู้เคร่งครัดวินัยก็ยังมีนะพี่น้องควรจำทาง
เกิดศรัทธาเลื่อมใส ใจบริสุทธิ์ สีดานุดลืมคำสั่ง ของสามีดังประสงค์ อำนาจศาสนาให้แม่ปลื้มลืมได้ลงนาตนงแม่ออก นอกศาลา บรรจงใส่บาตรด้วยเคารพ เสร็จแล้วนั่งลงโนบนบ เนื้อเกศา เสร็จแล้วลอยจังหันลังแม่งามครบ เพื่อจะลบกับซาลาโจมาราโชครางงาม ของนางเลย ถ้ารอช้าไม่ได้ถึงการจะเข้าช้าลาไปก่อนเว้ยไม่ได้ไอ้รามเอ้ยมึงอยากโง่กับกูทำไมเมียมึงกูเอาแต่โว้ย ข้าพเจ้าจะขอพรจากเทพเจ้าทั้งแปดพระองค์จงมาอวยพระพร ให้กับชาวบ้านชาวภาคท่านผู้บนขอให้ท่านมีแต่ความสุข ให้เกิดลาภเกิดผลอย่าได้อดอย่าได้ยากอย่าได้ยากอย่าได้จนเปรตไปทรพลจะมีมา ข้าวปลาและนาไรวัวควายและไรนาแก้แว่งในยุงกาให้ไล่มาดังขอทาน ให้เป็นเศรษฐีมีค้าขายไปอันตรายอย่าได้ผ่านรอยพันปีอย่ามีมานข้อบันดาลแต่ความดี มีลูกเล็กและเด็กอ่อนให้ท่าวอนจำเริญที่อันตรายอย่าให้มีสวัสดีทุกทางไป ตกไฟอย่าให้ช้ำตกน้ำอย่าให้ไหล บุญกุศลจงหนุนใจ จนถึงอ้อมพระนิพพาน ครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนที่ได้มารวมอยู่ในงานนี้ ได้ทราบข่าวนี้ว่าวันนี้ ผู้ช่วยน้อยและน้องแอด ได้จัดการรับหนังตะลุงมาถวายต่อพ่อตาลุงน้อยพ่อตาหลวงแก้วพ่อตาเข้าตากลมและพ่อตาเป็นคนจำปาทั้งหมดทั้งสิ้น สัมภเวสีน้อยเล็กน้อยใหญ่ทั้งหมดวิญญาณทุกดวงได้รับรู้รับเห็น พี่น้องเป็นพยานว่ากระผมได้ทำภารกิจแสดงหนังตะลุงรามเกียรติ์ พิธีกรรมพิธีการถูกต้องตามกิจจาลักษณะโบราณคดี ให้พี่น้องเป็นพยานเป็นสักขีว่าณบัดนี้สิ้นบนของท่านผู้ช่วยน้อยและน้องแอด ได้ขาดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ